We see what no one else does. Designed anatomically, creating a natural and seamless connection. Bring supersensory intuition to our game. Feeling every move, sensing every touch. Our innovation starts from within.
และนี่ก็คือรองเท้าฟุตบอล Adidas Copa Sense.1 ครับผมได้มาแล้วครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยว นี่ แกะเปิดมาให้ดูเลยอ่ะเนี่ย นี่คือ Copa Sense.1 ครับที่ผมได้มาแล้ว <laughs> ซึ่งก็เป็นสีที่ดุดันแล้วก็มีขอบทองริ้วที่สวยงามมากครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนผมแกะกล่องเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เขาเพิ่มขึ้นมาและจุดเด่นต่างๆของ Copa Sense.1 รุ่นนี้ครับมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับ จากภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ที่ผมแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเห็นความแตกต่างและสิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับกับโคป้ารุ่นนี้นะครับโดยสิ่งที่แตกต่างเนี่ยเขาก็มีหลายๆอย่างด้วยกันนะครับที่ Adidas เนี่ยได้ส่งข้อมูลมาให้ผมครับซึ่งคอนเซปต์การออกแบบรองเท้านะครับเขาก็ได้ร่างแบบของพื้นรองเท้าขึ้นมาหลากหลายรูปแบบเพื่อทำความเข้าใจและมองหาจุดที่เท้าสัมผัสกับลูกบอลได้มากที่สุดนะครับซึ่งอย่างแรกที่เขาคิดค้นขึ้นมาคือ Sense Pod ครับที่ช่วยลดพื้นที่ว่างบริเวณข้อเท้าและเอ็นร้อยหวายด้วยการใส่วัสดุโฟมที่บริเวณส้นเท้าครับโดยมีการวางรูปแบบให้สอดคล้องกับโครงสร้างของเท้าเพื่อลดช่องว่างตรงส่วนนี้และทำให้รองเท้ากับเท้าถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับและส่วนต่อมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า Touch Pod ครับเป็นพื้นผิวตรงส่วนกลางเท้าและด้านข้างเท้าครับเพื่อดูดซับแรงกระแทกของลูกบอลบริเวณที่มีการสัมผัสบอลมากที่สุดครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครยังจำในรุ่น 19 หรือรุ่น 20 ได้นะครับเราก็จะมีการสัมผัสบอลที่นุ่มนวลอยู่แล้วครับแต่ส่วนนี้เขาเพิ่มมาเพื่อการสัมผัสบอลกับเท้าเราและลูกบอลให้แนบเนื้อมากขึ้นครับและส่วนต่อมาที่แตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Soft Stud ครับที่มีการใช้ปุ่มสตาร์ท2ปุ่มบริเวณตรงกลางเท้าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับโดยมีการใช้วัสดุที่บางกว่าเพื่อให้เกิดการโค้งงอตามแรงกระแทกของลูกบอลโดยเฉพาะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมอาจจะมองดูว่ามันดูตลกครับแต่พอเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อไปแล้วกันครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขายังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ Fusion Skin และ Primeknit ครับซึ่ง Fusion Skin เนี่ยจากที่รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาใช้ได้ผลมาแล้วก็ทำให้รองเท้าฟุตบอลในรุ่นโคป้าเนี่ยดูล้ำสมัยแล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการครองบอลหรือการทัชบอลได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยห่อรูปเท้าเราด้วยการผสมผสานอย่างไร้รอยต่อระหว่างวัสดุหนังแท้และวัสดุ Primeknit เข้าด้วยกันครับทั้งตัว Fusion Skin และตัว Primeknit นำมาอยู่รวมกันในรุ่น Copa Sense รุ่นนี้แล้วนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนที่เหมาะสมมากๆครับเพราะว่าจุดเด่นของทั้ง Primeknit และตัว Fusion Skin นะครับทำให้การสวมใส่เวลาเล่นฟุตบอลของเรานะครับมีความกระชับแน่นมากขึ้นนะครับโดยในรุ่นตัว Plus ที่เป็นตัวไร้เชือกเนี่ยถ้าคนที่ใส่ในรุ่นที่แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถ้าใส่ในครั้งแรกแล้วชอบเนี่ยก็จะชอบในรุ่นที่ไร้เชือกไปเลยครับส่วนถ้าใครใส่แล้วไม่ชอบในรุ่นตัว Plus ที่เป็นไร้เชือกครับอาจจะดูว่ามัน กระชับแน่นเกินไป หรือว่าหลวมเกินไปในบางคนสำหรับคนที่เท้าเรียวเนี่ยอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนไปในรุ่นที่เป็นมีเชือกหรือจุดหนึ่งแบบที่ผมได้มาในวันนี้ครับซึ่งรุ่นจุดหนึ่งที่ผมได้มาวันนี้นะครับผมก็ได้ลอง test มาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับและคลิปรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับซึ่งในคลิปรีวิวเนี่ยก็จะบอกถึงปัญหาต่างๆเวลาเราใส่ตอนแรกแล้วก็ตัวรูปทรงดีไซน์ความเรียวที่เพื่อนๆหลายคนตั้งคำถามกันว่าคนเท้ากว้างเนี่ยจะใส่ได้ไหมหรือคนเท้าอ้วนๆอวบๆเนี่ยจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวเราจะให้คำตอบในคลิปรีวิวในคลิปต่อไปครับและถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปรีวิวแบบเต็มๆของรองเท้ารุ่น Copa Sense รุ่นนี้ในตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย